สวัสดีค่ะ ผักบุ้งนะคะ สวัสดีจากฝรั่งเศสค่ะ เนื่องในเป็นวันออกพรรษาค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ ไปทำ DIY สังฆทานกันค่ะ เพราะว่าที่ฝรั่งเศสเขาไม่ได้มีสังฆทานขายเนาะ ฉะนั้นเราก็จะต้องทำของเราเองนะคะ ก็คือเดี๋ยววันพรุ่งนี้นะคะ วันอาทิตย์นะคะเราจะไปวัดนะคะ วัดเนี้ยเป็นวัดลาว ชื่อว่าวัดเชียงทองนะคะ คนลาวจะออกเสียงว่าวัดเชียงทอง ที่วัดเนี้ยมีพระอยู่หนึ่งรูป เป็นพระมาจากภาคอีสานของไทยนี่แหละ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ ตามไปซูเปอร์มาร์เก็ตด้วยกันค่ะ ไปซื้อของแล้วก็จัดทำสังฆทานด้วยกันนะคะ ไปดูซิว่าสังฆทานเซตนี้เนี่ยเราจะหมดเงินเท่าไหร่ เผื่อเพื่อนๆที่ไม่ได้เป็นพุทธศาสนิกชนว่าไอ้สังฆทานคืออะไรอ่ะมีนะคะ เพราะอย่างตอนเราเรียนมหาลัยอ่ะมีเพื่อนเคยมาถามเราว่าเอ้ยบุ้งเนี่ยหมู่บ้านเราตอนเช้าๆเลยอ่ะแบบ ตีสี่ตีห้าเราเห็นพระเดินไปเดินมาเรามองลงมาจากหน้าต่างห้องนอนเราอ่ะ เขามาทำอะไรกันหรอ แล้วบอกเขามาใส่บาตรญาติโยมพุทธศาสนิกชนที่เลื่อมใสศรัทธาเนี่ยก็ซื้ออาหารแล้วก็ไปถวายพระเพื่อให้พระน่ะฉัน ถ้าเกิดพระเขาฉันเหลือก็จะเป็นของเด็กวัดเป็นของคนมาทำบุญที่วัดก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันไป เพื่อนก็อ๋อโอเค เพราะฉะนั้นสังฆทานก็คือ lifestyle set box สมมุติว่าคุณต้องไปเข้าค่าย1อาทิตย์อ่ะคุณจะเอาอะไรไปบ้าง สบู่ยาสีฟันแชมพูยาสามัญประจำบ้านนั่นแหละค่ะคือสิ่งที่จะต้องใส่เข้าไปในสังฆทาน ซึ่งสำหรับตัวเรานะ ของที่จะซื้อใส่ในสังฆทานอ่ะจะต้องเป็นของที่เราน่ะจะถามตัวเองว่าถ้าเป็นกูอ่ะกูใช้ไหมถ้าเป็นกูกูจะกินไหมเพราะอย่างที่เคยเห็นในข่าวนะคะว่าในสังฆทานอ่ะมีอะไรก็ไม่รู้ข้าวมีแต่มอดทิชชู่ก็โอ้ย texture แบบกระดาษหนังสือพิมพ์เลย เดี๋ยวเราไปซูเปอร์มาร์เก็ตของเอเชียกันนะคะ อยู่บนรถเมล์นะคะ วันเสาร์อาทิตย์ขึ้นฟรีค่ะ เป็นโปรโมชั่นเนื่องจากสสคนใหม่นะคะ ตอนนี้อยู่ในร้านขายของเอเชียนะคะ เถ้าแก่น้อยไม่ได้มีแค่สาหร่ายนะคะ มีแผ่นมะพร้าวอบกรอบห่อละประมาณ 80 บาทค่ะ ชาต่างๆนะคะ ชาดอกกระเจี๊ยบ ชาวานิลาจากแอฟริกันนะคะ อันนี้ขิง ก็จากแอฟริกันเหมือนกัน มีกาโตะด้วยนะคะ
กาโตะก็คือน้ำผลไม้ผสมวุ้นมะพร้าวค่ะ
นี่ว่านหางจระเข้กับลิ้นจี่นะคะ เครื่องดื่มธัญพืชเดยรสหวาน เอานี้แล้วกัน Black Soy Drink น้ำถั่วดำ น้ำชานะ ตอนนี้กำลังจะไปซูเปอร์มาร์เก็ตของฝรั่งนะคะ ตอนนี้อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตของฝรั่งนะคะ
ถั่วต่างๆนะคะ อัลมอนด์ รสหิมพานต์ พิสตาชิโอ อันนี้เป็นถั่วต่างๆ รวมด้วยผลไม้อบแห้งพวกลูกเกดอะค่ะ 5 ชิ้น 2 ยูโร 70 บาท ร้านนี้ค่อนข้างสับสนนะคะ ป้ายราคามันจะอยู่ข้างบน ไอ้ป้ายข้างล่างคือเป็นสินค้าของข้างล่าง
ที่ฝรั่งเศสนะคะเขาไม่นิยมใช้ผงซักฟอกค่ะ แต่เขาจะใช้เป็นน้ำยาซักผ้านะคะ หรือว่าใช้เป็นแบบก้อนเจลค่ะ เขาว่ามันละลายน้ำได้ดีกว่านะคะ แล้วก็กลิ่นหอมค่ะ
เอาอันนี้แล้วกัน น้ำยาล้างจานนะคะ เราไม่รู้ว่าปกติแล้วอ่ะพระเขาใช้แชมพูหรือเปล่านะ เราก็เลยจะเอาเป็นแบบสบู่เหลวของผู้ชายละกันแบบ for men อ่ะที่แบบผู้ชายเนาะขวดนึงเนี่ยใช้ทุกอย่างค่ะ ทั้งอาบน้ำสระผมกระดาษห่อนะคะ แบบใส ราคาเท่าไหร่ก็ไม่รู้ มาดูเทียนกันนะคะหุย ขายเป็นแท่งอะแท่งละ99 เซนอะคือแท่งละ35 บาทอะ กระดาษทิชชู่นะคะ อันนี้6ม้วน2 ยูโร 70 บาท คือวันนี้มันเป็นวันเสาร์เนาะในห้างคือเด็กนักเรียนเยอะมากเลยค่ะร้อนเลยอะแล้วเขาแบบซื้อแอลกอฮอล์กันไปเยอะมากซื้อเหล้าซื้อเบียร์จัดปาร์ตี้ที่บ้านเพราะตอนนี้โควิดระบาดเนาะเขาก็ไปปาร์ตี้ที่ผับที่บาร์ไม่ได้เนาะไม่มีอะไรหยุดลูกหลานลำยองได้ เดี๋ยวเราไปร้านขายยากันนะคะเห็นไหมคะสีเขียวๆตรงนั้นนะคะไปค่ะ ตำรวจเพียบเลยเห็นไหมคะ
ห้องขังว่างไม่ได้อ่อย ข้าวแดงอร่อยนะจ๊ะ หากเดือดร้อนให้แจ้งตำรวจ หากอยากบวชให้แจ้งเจ้าอาวาส
อยู่หน้าร้านขายยานะคะดูมียาหม่องตาเสือขายด้วย ร้านขายยาที่ฝรั่งเศสก็จะแพรวๆนะคะ นอกจากขายยาแล้วก็ขายเวชสำอางด้วยค่ะขายน้ำหอมด้วยขายสบู่ด้วยของบ้านเราร้านขายยาก็จะขายสมุนไพรด้วยเนาะดูสิยาขัดตัวอาบน้ำยังขายเลยวิตามินซีนะคะ500 มิลลิกรัม ดูไบโอเดอร์มาซีลดราคาหรือเปล่า2 ขวดปกติราคา16ลดเหลือ13จาก9เหลือ7ประมาณขวดละ250 บาทนะคะที่ไทยขายเท่าไหร่ที่ไทยขายประมาณ700 บาทนะคะ
เขาขายยาคลายเครียดด้วยนะคะ ซึ่งเราสามารถซื้อไปกินเองได้เลย ถ้าเป็นที่ไทยเนี่ยจะต้องมีใบสั่งยาจากหมอนะคะ เพราะว่ามันเป็นวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตประสาท แต่ที่ฝรั่งเศสเนี่ยยาคลายเครียดเนี่ยออกโฆษณาทีวีเลยนะคะ
แอลกอฮอล์แบบฉีดนะคะ
ทาดากลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาทำสังฆทานกันนะคะ คุณเชื่อไหมว่าสิ่งที่แพงที่สุดคือ กระดาษห่อของขวัญ คุณคะ กระดาษห่อของขวัญที่เนี่ยเป็นอะไรที่แบบ <sighs> ไม่อยากจะพูดเลย เวลาคริสต์มาสเนี่ยการให้ของขวัญเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะ แม่งโคตรเสียดายตังค์ซื้อกระดาษห่อของขวัญน่ะเขาขายแพงอ่ะ ส่วนมากนะเริ่มต้น 2 ยูโรคือ 70 บาท บ้าหรือเปล่าอยู่ไทยนะ ถ้ากระดาษห่อของขวัญ 10 บาทเนี่ยดิฉันคิดแล้วคิดอีกนะ 10 บาทเนี่ยกี่เมตรเจ๊ ปกติซื้อ 5 บาท คิดดูดิ แล้วเนี่ยคุณรู้ไหมเท่าไหร่ แบบใสไม่มีลวดลายอย่างนี้นะ ราคาเกือบ 3 ยูโรค่ะ ตีเป็นเงินไทย 109 บาท แม่เจ้า ใช้สอยอย่างประหยัดละกัน ตัดเลยดีไหมโอ้อย่าพึ่ง ตัดเลยจะเป็นการคิดสั้นเกินไป น้ำลูกเดือยตราโพฟิต 25 บาท น้ำถั่วดำวีต้าซอย 22 บาท น้ำดอกดาวเรือง 17 บาท แต่เดี๋ยวเราจะแยกอันนี้เอาไว้ใส่บาตร อันนี้ใส่ในสังฆทานนะคะ กระดาษทิชชู่ 6 ม้วน 74 บาท ถั่วแล้วก็ผลไม้อบแห้งมีทั้งหมด 5 ห่อ 74 บาท ตกห่อละเท่าไหร่ 515 ทด 2 5 1 5 2 10 5 35 ตก เท่าไหร่ 13 บาท ห่อละ 13 บาท คณิตคิดเลขช้า แต่ว่าเดี๋ยวเราจะแบ่งออกมาใส่บาตรด้วย เพราะอะไรรู้ไหมเคยแบบเอาของมาถวายสังฆทานอย่างเดียวอะค่ะ พอช่วงตอนที่เขาใส่บาตรกันใช่ไหมทุกคนก็รู้ไปต่อแถวกุลีกูจอ แต่เราอะไม่ได้เอาของมาใส่บาตรเว้ย เพราะเรามองว่าแบบเราของมาใส่สังฆทานแล้วอะแล้วปรากฏว่ามีเรานั่งหัวโดอยู่คนเดียวไม่ใส่บาตรอะเขินดิ นี่นะคะ วางไว้ข้างกันนะจ๊ะ อันนี้คือยาสระผมแล้วก็สบู่เหลวนะคะ ราคา 88 บาทค่ะ น้ำยาล้างจานนะคะ 32 บาท น้ำยาซักผ้า ขวดละ 77 บาท เบบี้ก็ใช้ได้ แปลว่าเป็นอะไรที่ไม่ระคายเคืองผิวหนังนะคะ กาวิสคอนจะช่วยเรื่องกรดไหลย้อนค่ะ กรดไหลย้อนแปลว่าอะไร พูดง่ายๆก็คือคนที่กินแล้วนอนอะแล้วพอกินเข้าไปอาหารมันลงไปใช่ไหมแล้วพอนอนอะอาหารนะมันตีกลับขึ้นมา แต่มันไม่ได้ตีเปล่าๆไง น้ำกรดในกระเพาะอาหารนะขึ้นมาด้วย มันก็จะทำให้แบบแสบคอแล้วก็แน่นหน้าอกก็ต้องกินอันนี้ แต่แบบว่าที่บ้านนะเหลืออีกหนึ่งซองสุดท้าย แล้วก็คิดว่ากำลังจะซื้อพอดีแล้ว อันนี้มันมี 12 ห่อก็ขออนุญาตนะคะ หลวงพ่อแบ่งกันนะคะ กล่องละ 140 บาท มีทั้งหมด 12 ชิ้น ตกประมาณชิ้นละ 10 กว่าบาทนะคะเสียสละเอากล่องให้หลวงพ่อ ตัวยามันจะเป็นซองแบบนี้คล้ายๆกับอาหารแมวอะค่ะ เชื่อไหมพอกินปุ๊บอะประมาณ 5-10 นาทีนะคะ ความรู้สึกแสบร้อนกลางทรวงอกก็หายไปเลยนะคะ
แบ่งกันนะคะหลวงพ่อค่ะ
วิตามินซีนะคะ 500 มิลลิกรัม มันจะไม่ใช่แบบวิตามินซีซิปล็อกอย่างเงี้ยที่แบบอมเล่นๆตอนเด็กๆ ราคา 92 บาท พอเรากินมันจะทำให้เราอ่ะเป็นหวัดยากขึ้นเนาะ เพราะว่าร่างกายเรามีวิตามินซีอยู่ แล้วก็ช่วยเรื่องผิวด้วยนะคะ ผิวเราจะเปล่งปลั่งนะเจ้าคะหลวงพ่อ อันนี้พารานะคะ เราซื้อแบบ 500 มิลลิกรัม แต่ว่าคนฝรั่งเศสส่วนมากเขาจะกินกัน 1,000 มิลลิกรัม กินโหดเลยนะ เนี่ยฉลากข้างหลังเนี่ยเชื่อไหม เขาเขียนเลยนะว่าคนที่อายุเกิน 15 ขวบขึ้นไป และน้ำหนักเกิน 50 กิโลขึ้นไป ต้องกินอันเนี้ย 2 เม็ด ก็คือกิน 1,000 มิลลิกรัม มึงไม่สงสารตับมึงมั่งเหรอ อันนี้เป็นแอลกอฮอล์นะคะ 80 บาท เราอ่ะไม่ได้ซื้อคุหรือกะละมังมานะ เพราะเรามองว่ามันไม่จำเป็นสำหรับที่ฝรั่งเศส เพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ส้วมแบบราดน้ำแล้วอะค่ะ เราก็เลยมองว่าเอ๊ะแล้วเขาจะใช้คุถังทำอะไรเนาะ เวลารดน้ำต้นไม้เขาก็ใช้สายยางนะ มาค่ะ เรามาห่อกัน มันไม่กว้างอะกระดาษอะเดี๋ยวห่อทั้งแนวตั้งแนวขวางเลย นี่จัดร้านสวยๆ เห็นสินค้าทุกอย่าง
Sunday morning rain is falling.
ห่วย
Shred some cover, share some skin. Clouds are shrouding
ยกขึ้นมาจะขาดไหมเนาะโอ้ยเสียวอุ้ยตายห่า อุ้ยตายห่ากระดาษบางมากเลยค่ะคุณคะ
in moments unforgettable. You twist a bit the mold that I am in. But things just get so crazy.
โอ้ยขาด คุณคะ หนู ปล่อยลูก
Living like it's hard to do. And I would gladly hit the road, get up and go if I knew.
สรุปนะคะ สังฆทานที่ฝรั่งเศสนี้รวมแล้วตีเป็นเงินไทยราคา 785 บาทค่ะ สาธุ วันนี้นะคะ ผักบุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวคลิปหน้าจะพาทุกคนไปวัดเชียงทองไปวัดลาว ผักบุ้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ยิ่งสี หนู อย่าทำอย่างนี้ไม่ว่ากับใคร เข้าใจไหม